จ้านะ มา6ครั้งมา สวยค่ะ ไปต่อนะจ๊ะไปต่อนะจ๊ะนี่ มาเข้าตัวหนึ่ง ยังต้องต่อนะยังต้องต่อนะ โอเค มารุ้นกันไปรุ้นกันไปพี่หมูออกโรงคูณ2ไปอีกค่ะทุกคนมา พี่หมูออกโรงแล้วนะนี้มา โอเคทุกคนนี่ไปค่ะไปค่ะ สวย เกมนี้คือดีคือเลิศนะจ๊ะทุกคนนี่เกือบเต็มแผงเลยโอ้โหสวยเลิศมากเลยทุกคนนะแตกกระจายแตกรัวๆนะคะรอบนี้คือแบบว่าก้อนโตกำไรของเราแล้วนะคะเป็นกำไรของเราแล้วนะคะทุกคนนี้รอบนี้นะ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเวอร์ไปไหนเลยก็คือแบบว่ารอบนี้คือกำไรจริงๆนะทุกคน bet 30 บาทเองโอ้โหต้องเข้ามาลองกันแล้วนะจ๊ะทุกคนนะตามมาใต้คอมเมนต์หรือคลิกลิงก์คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะกราบสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับโอปอกันอีกแล้วนะคะวันนี้โอปอก็จะพามาเล่นเกมสล็อตของค่าย PG นี่เองนะคะ นี่เกมไซอิ๋วของเรานะคะมากันครบเลยนะคะทุกคนนะไปเราไปเลือก การหมุนดีกว่านะคะเป็นหมุน auto ค่ะ50 ครั้งกันไปเลยกับ bet อยู่ที่30 บาทนะคะทุกคนวันนี้มีงบอยู่ที่ 4,000 บาทเองนะจ๊ะทุกคนก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะนะหมุนไปจ้านี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไง scatter ลงเปล่า เอ้ยโอ้โหนึกว่าจะลงนะคะเหลือตัวเดียวนั่นเองนะจ๊ะทุกคน คำเตือนฝากคำเตือนสักนิดหนึ่งนะคะผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำก่อนนะจ๊ะ ดู มาเรื่อยๆอุ้ยแตกยาวๆแตกเรื่อยๆมา มาค่ะมาค่ะ แตกกันเรื่อยๆนะคะทุกคนนะนี่คือหมุน auto นะคะแบบว่าเทอร์โบนะคะเร็วๆเลยนะจ๊ะไม่ต้องกดเองให้เมื่อยมือ ไปเลยค่ะทุกคนนะเกมนี้นะคะ bet ต่ำสุดของเขาอยู่ที่1 บาทนะคะทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะคะทุนเยอะก็เข้ามาได้นะมาลองเล่นดู ไปค่ะทุกคน โอ้โหนึกว่าจะมานะคะทุกคน มา17 16มา โอ้โหเงียบค่ะทุกคนดูท่าจะเงียบแล้วนะ ไม่งั้นจะกดเองแล้วนะ scatter แม่ ยังไงเคเมื่อกี้ มาค่ะ หมุนไป หมุนไป auto เอาไป เอาเข้าไป นี่ นี่64สวยอยู่ นะ ขาดทุนอยู่นิดนึงนะจ๊ะ ไปไปไป หมุนเองไปค่ะทุกคน หมุนไปเองแล้วนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่มา scatter มา scatter มา scatter โอ้ยไม่จอดเลยเมื่อกี้ โอ้โหเค เมื่อกี้ scatter ไม่จอดเลยนะคะทุกคน มาไซอิ๋วมาเปิดมา โอ้ย33 บาทไป ไปกันต่อไปกันต่อไม่รอช้าทุกคนไป แบบว่าเทอร์โบเลยนะ กดไปเลย ย้ำๆไปเลยเอ้ย100 บาท โอเคสวย ไปต่อ เอ้ย โอ้โห มาเต็มแผงเกือบเต็มแผงนะเมื่อกี้หน้าเคเข้า โอ้โห สวยทุกคน มา เอ้ย3โอเคอยู่ ไปต่อ กดเองต่อค่ะทุกคน ยังไงทีนี้เหลืออยู่ 2,000 นะจ๊ะทุกคน งบรองของเราอยู่ 2,000 บาท เอ้ย130 บาท โอเคได้อยู่จ้า ได้อยู่จ้า ทุกคน ไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆนะจ๊ะเผื่อมันจะเข้าแบบ ฟุกให้เราเนาะ มา โอ้โห ไปอย่างเร็วเลยนะคะ ทุกคน เอ้ย โอ้โหหงอคงของเรานะคะพ่อริงนะคะ ริงน้อยนะคะ โอ้มาทีเดียวรางวัลเงินก้อนโตของเราจ้า เท่าไหร่นะ980 บาท โอเค คุ้มค่าเลิศอยู่นะ เกมนี้นะคะ ทุกคนนะสำหรับใครที่อยากจะตามเกมนะคะ สามารถตามได้ที่คอมเมนต์หรือคลิกลิงก์ตามมาได้เลยนะคะ มีแอดมินคอยตอบทุก 24 ชั่วโมงนะคะ มีกลุ่มเข้ามากมายนะคะ กลุ่มแจกเครดิตฟรีมากมายเลย อ่ะ ไปกันต่อเลยนะจ๊ะ นี่หมุนเข้าไปทุกคน หมุนเข้าไปเผื่อมันจะเข้า scatter นะพี่หมูมาสวย เข้าค่ะทุกคน เริ่มเข้าแล้วนะ เริ่มเข้าแล้วนะ มา ไปต่อ มาต่อ มาต่อสิคะ มาต่อสิคะ เดี๋ยวดูก่อนนะดูก่อนนะ โอเคมา คิดว่าจะเพิ่ม bet ดีไหมนะทุกคนนะกำลังลังเลว่าจะเพิ่ม bet ดีไหมนะ ไปหมุนไปเรื่อยๆก่อนสักนิดนึงไป โอ้ มา เรื่อยๆเรื่อยๆ ไปกันเลยไปกันเลย เอ้ย scatter โอ้โหมาจึ้งมาสักซึ่งจึ้งโอ้ยอุ้ยเลยอีกแล้วโอ้โห เลยอีกแล้วโถเอ้ย แม่งเลยเฉยเลยทุกคน หมั่นใจมาเข้าหน่อย โอ้ย86 บาทไป โอ้โห เกมนี้นะ มา เข้ามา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 นี่ นี่เข้ามาดีครับเข้ามาดีครับนี่363 บาทสวยอยู่นะเอ้ยเข้ามาอีกแล้วทุกคนมาค่ะทุกคนโอ้โหเมื่อกี้ ได้อยู่นะได้อยู่นะนี่พี่หมูมาพี่หมูมาพี่หมูมา195 บาทนะจ๊ะรถนะจ๊ะนะเอ้ย scatter มารอบนี้มาเข้ามาเข้ามาเข้าหน่อยเข้าหน่อยโอ้ยลุ้นอีกแล้ว ไม่เข้าสักรอบเลยนะจ๊ะมา โอ้ยมา สวยอยู่ ยาวๆเลย scatter โถเอ้ย ขอฝากคำเตือนอีกสักนิดนึงนะสักรอบหนึ่งนะทุกคนนะผู้ชมที่อายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำก่อนนะจ๊ะนะไม่ขอแนะนำให้ เล่นตามเลยนะจ๊ะทุกคนอ่ะนี่ ต้องเข้าเลยนะ เอ้ยมา330 บาทนะจ๊ะไม่รู้ว่าตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรเนาะลืมชื่อมันแล้ว นั่นหนวดยาวๆเนี่ย มาค่ะทุกคน หมุนกันไปหมุนกันไป scatter ต้องเข้าเอาให้ scatter เข้าไปเลยทีเดียวเอ้ยเอ้ยหยุดหยุดโอเคค่ะทุกคนนะโห3ตัวทีเดียวเลยนะคะหมุนฟรี8 ครั้งนะคะทุกคนนะ อ่ะไปเริ่มกันเลย หมุนฟรีนะคะหมุนฟรีนะคะ ได้แล้วได้แล้วมา จะแตกไหมจะแตกไหมมาดูเกม นี่หน้าเกมเขาจะเป็นอย่างนี้เลยโอ้โหมารอบแรกก็สวยค่ะทุกคนนะหมุนฟรี8 ครั้งนี่ไปต่อ ไปต่อค่ะทุกคน นี่มาค่ะทุกคนนะนี่ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ นะ แล้วคือแบบว่า ตามจำนวนเลยนะคะเขาก็จะหมุนไปนะคะถ้าเป็นสีทอง มาต้องลองค่ะทุกคนต้องลองนะคะพูดไปก็เท่านั้นจ้ะเนี่ย ต้องเข้ามาลองเองนะนี่สวยค่ะทุกคนคูณ8ไปอีก เอ้ยสวยค่ะสวยค่ะเต็มกระบอกค่ะทุกคนเต็มเกือบเต็มแผงนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตของเราเลย มาลุ้นกันเท่าที่เท่าไหร่นะ1,000 แล้ว 1,000 แล้ว 1,000 แล้วโอ้โหคุ้มอ่ะคุ้มอ่ะ เท่าไหร่นะ เอ้ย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 สวยเลยค่ะ1,836นะจ๊ะทุกคนนะนี่โอเคเลย จะได้กำไรแล้วนะมายังเหลือหมุนฟรีอีก7 ครั้งจ้านะ มา6 ครั้งมา สวยค่ะ ไปต่อนะจ๊ะไปต่อนะจ๊ะนี่ มาเข้าตัวหนึ่ง ยังต้องต่อนะยังต้องต่อนะ โอเค มารุ้นกันไปรุ้นกันไปพี่หมูออกโรงคูณ2ไปอีกค่ะทุกคนมา พี่หมูออกโรงแล้วนะนี้มา โอเคทุกคนนี่ไปค่ะไปค่ะ สวย เกมนี้คือดีคือเลิศนะจ๊ะทุกคนนี่เกือบเต็มแผงเลยโอ้โหสวยเลิศมากเลยทุกคนนะแตกกระจายแตกรัวๆนะคะรอบนี้คือแบบว่าก้อนโตกำไรของเราแล้วนะคะเป็นกำไรของเราแล้วนะคะทุกคนนี้รอบนี้นะ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเวอร์ไปไหนเลยก็คือแบบว่ารอบนี้คือกำไรจริงๆนะทุกคน bet 30 บาทเองโอ้โหต้องเข้ามาลองกันแล้วนะจ๊ะทุกคนนะตามมาใต้คอมเมนต์หรือคลิกลิงก์มาเลย 2,300 นะจ๊ะนี่กำไรของเรา โอ้โหเลิศๆไปเลยจ้ะปังไม่ไหวนะจ๊ะไปเหลืออีก2ครั้งมา ไปต่อนะจ๊ะ นี่มาสวย รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วโอเคเกือบเต็มแผงนะได้อยู่ เลิศอยู่นี่415นะคะดูรางวัลก้อนโตของเรานะจ๊ะ นี่ 5,284 บาทคุ้มนะจ๊ะนะทุกคนนะกำไรของเราแล้วนะจ๊ะ อ่ะหากใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะวันนี้โอปอก็ได้กำไรแล้วจริงๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆนะจ๊ะทุกคนวันนี้อ่ะสวัสดีค่ะ